คนให้3คำทุกคน ร้อนชิบหาย สดชื่นไหมคะ เย็นจี๊ดขึ้นสมอง สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะจาก Fernnzy Style ค่ะ ตอนนี้เราสองคนอยู่กันที่ลาสเวกัสแต่ <laughs> เราอยู่ลาสเวกัสกันเพียง 1 วัน 1 คืน หรือเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นทุกคน
และเราก็คือมากันวันจันทร์
เออ ใช
ซึ่งก็คือไม่รู้ว่าคนจะเยอะจะคึกคักจะมีแสงสีเสียง
่
หรือจะมีกิจกรรมอะไรมากมายให้เราได้ทำกันไหม
ถูกต้องเพราะว่าลาสเวกัสอะปกติเขาจะมากันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมแต่วันนี้นะเป็นวันจันทร์อีก มีเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมง รีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวเวลาเราไม่พอ ไปค่ะ ทำเลตรงนี้น่าจะเป็นแบบว่าจุด center ไหมพี่โกแบบมี The Cosmopolitan นะโรงแรมชื่อดังเหมือนกัน แล้วก็มี Bellagio แล้วก็มี Caesars Palace คนให้3คำทุกคน ร้อนชิบหาย ร้อนมาก
ทำไมเราไม่อยู่โรงแรมนอนตากแอร์เฉยๆจะออกมาเดินทำไมเนี่ย
นั่นแหละสิ
เหมือนข้างหน้าเนี่ยคือจะมีเป็นพระพรหมเหรอใช่ไหม
เหมือนจะใช่นะเนี่ยตรงเนี้ย
มีคนไทยเขามาสร้างเอาไว้
แล้วก็คนที่เนี่ยเขาชอบถือเป็นเหมือนแก้วมาการิต้าใหญ่ๆกันเนอะพี่โกะเนอะเดี๋ยวเราต้องจัดสักหน่อยไหม
จะพลาดได้ยังไง
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงแรมซีซ่าพาเลซแล้ว คือเมื่อกี้จากที่เราเดินมาตรงทางเชื่อมเหมือนไม่ไกลนะทุกคน แต่คือต้องเดินอ้อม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 มาตรงนี้
นี่คือพลังจะหมดแล้วนะ รู้สึกมันเดินไกลมาก
เดินมาสักพักใหญ่เราก็เริ่มหิว เครื่องดื่มอยากกินน้ำขนมกันแล้วเนอะ
อันนี้ Dominique Ansel เป็นร้านแบบ pastry ร้านขนมมาจากนิวยอร์ก เราเคยกินที่นิวยอร์กอยู่
พี่โกอันนี้น่ากินอ่ะ เหมือนชาไทยอ่ะ ไอติมชาไทยอันนี้คืออะไรเนี่ย
Orange Yuzu
ยูสุครีมบาร์สั่งนี้มากินไหม
อันนี้ก็ดูน่ารักนะ เหมือนเป็นไข่ครอบเหรอ
อันไหน
เป็น
อันนี้ก็ดูน่ารักน่ากิน อันนี้ก็ดูน่ากิน
เป็นกล้วยเป็นกล้วย
banana split
น่ากินไปทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไร
เลือกมาอย่างหนึ่งเลือกมาอย่างหนึ่ง เอ้า ทำไมได้อันนี้มาเฉยเลยอ่ะพี่โกะมันคืออะไรเนี่ย
คุณป้าเขาแนะนำสตรอเบอรี่ลิ้นจี่
อ่ะพี่โกะลองชิม หนูทดลอง เป็นไรช็อกโกแลต
น่าจะใช่อะแบบ white chocolate อย่างนั้นอะ รสชาติได้อยู่อะ
คือเราสองคนได้ทำการจองบัฟเฟ่ของโรงแรม
บัฟเฟ่
Caesars Palace ไว้ทุกคน แล้วคือตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้ว เรายังไปไม่ถึง บัฟเฟ่เลย
ได้ข่าวตะกี้เพิ่งกินขนมไปนะ
ใช่ไม่ถึง 10 นาที
กินเสร็จ
รีบค่ะ รีบค่ะ รีบวิ่งกันก่อนค่ะ บัฟเฟ่ที่เราจองเนี่ยยาวนานมาก
เรา
7 วันก่อนที่เราจะมา
ประมาณเกือบ
นี่ขนาดจอง 7 วันนะ ยังได้แบบช่วงเวลาที่แบบมันไม่ได้ดีมากทุกคน 3 โมงครึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ 3:30แต่ก็คือครั้งที่แล้วไงเรามาเราไม่ได้จองแล้วคือมาใส่ waitlist อะคือขนาด
เราคนที่ 300 กว่าทุกคน พี่โกะพร้อมไหมคะ
มาค่ะ
เมื่อกี้เจ้าจ่ายไปเท่าไหร่คะ
173
สองคน
ใช่
ยังไม่รวมทิปเนาะ
ยังค่ะต่อหัว 79.99 เวกัสเนี่ยเขาว่าเป็นเมืองแห่งบัฟเฟ่โลกเขาว่า
โอ้ขนาดนั้น
แค่ตัวเมือง
อ่ะฮะ
เนี่ยคือมีบัฟเฟ่อยู่หลายร้าน
คือหลายโรงแรมอะทุกคนเขาก็จะมีบัฟเฟ่ในโรงแรมเนอะแต่อย่างที่เนี่ยก็ค่อนข้างดัง เราอะเคยกินบัฟเฟ่ตั้งแต่ราคา 40 เหรียญในลาสเวกัสจนเดี๋ยวนี้ราคาเกือบ 80 เหรียญแต่ 40 เหรียญเมื่อแบบประมาณ 7 ปีที่แล้วนะพี่โกะเนาะ
พี่จำราคาไม่ได้
ประมาณนั้นแหละ คือตอนนี้ใจเฟิร์นอะไปนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วนะ คืออยากกินแล้วไม่ได้หิวนะแต่คือแบบมันตื่นเต้นอะมันไม่ได้กินมานานอะ คือเฟิร์นไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนทุกคน อันนี้เป็นแค่บางส่วนที่เราตักกันมา อันนี้พี่โกะเอาอะไรมาให้ก็ไม่รู้พี่โกะมันคืออะไรเนี้ย
มันเหมือนเป็นบิสกิตกับคาเวียร์
อ๋อเหรออ่ะลองชิม อร่อยก็อร่อย นี่ น้ำจิ้มเสียดายนะ ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นน้ำจิ้มค็อกเทล
สดไหมคะ
ได้เนาะเนื้อหวานอยู่นะ เอาให้คุ้ม 80 ต่อหัว ลดน้ำหนักค่อยลดวันอื่น กินก่อนตอนนี้ ดี หมดแล้ว รอบแรกเฟิร์นจะไปเดินอีกสักรอบหนึ่ง
เอาอีกเหรอ
เผื่อได้มีสักจานใช่ค่ะ ไปละค่ะ ของหวานนะทุกคนก็เยอะมากลายของหวานตรงนู้นเฟิร์นหยิบมาเฉพาะบางส่วน มันมีไอติมด้วยเฟิร์นไม่ได้เอามา แล้วก็นี้เฟิร์นไปสั่งเครปมาเขาทำเครปให้สดๆเลย ถ้าใครชอบอยากลองบัฟเฟ่เฟิร์นว่าที่บัคคาโนอยู่ในโรงแรมซีซ่าพาเลส
ซิซ่าพาเลส
ดีค่ะ เมื่อกี้พี่กบไปยืนดูอะไรมา
ยืนดูเขาแข่งโหนบาร์ก็คือถ้าโหนได้100 วินาทีได้100 เหรียญ
อ๋อเหรอทำไมพี่กบไม่ไปลองมั้งคะ
ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะ
ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น อย่างเส้นหน้าบาเลจิโอทุกคนตรงเนี้ยมันก็จะมีแบบกิจกรรมให้เราทำอย่างข้างหลังเราใช่ไหมก็เป็นแบบมัดคอร์ดอยากถ่ายรูปกับเขาก็เสียตังค์แล้วก็อย่างเมื่อกี้ TikToker ชาว TikToker ก็อยากได้รูปสวยๆมุมดีๆก็เสียตังค์ตอนเนี้ยเวลา 3 ทุ่มครึ่งคนก็คึกคักแล้วก็อากาศก็ดีไม่ร้อนเหมือนตอนเช้าแล้วทุกคนทุกคนก็มาเตรียมตัวรอดูน้ำพุรอบต่อไป เราก็ต้องถือตามคนอื่นเขาบ้างนะ มันเป็นเครื่องดื่มแก้วยาวๆทุกคน มีตั้งแต่ราคา 15 เหรียญ 20 เหรียญ 25 เหรียญ แล้วก็ 50 เหรียญ
Add shot ด้วยไหมทำให้แรงขึ้นนิดนึง
ได้มาแล้ว
สดชื่นไหมคะ
เย็นจี๊ดขึ้นสมอง เราสั่งเป็นอะไรมาการิต้าปะ
มาการิต้ากับ passion fruit
กับ passion fruit นี่เขาบอกว่าถ้าหมดแล้วอ่ะไป
เรา
refill อ่ะเพิ่มเงินอีก13 เหรียญ
คิดว่าจะได้ refill ไหมโอ้ย
กินไม่หมด ข้างหน้าของเรานะทุกคนก็เป็นชิงช้าสวรรค์ High Roller เขาหมุนอย่างช้าๆนะ ข้างในอ่ะคือใหญ่แล้วก็จุคนได้ค่อนข้างเยอะนะ คือถ้าใครอยากจะมานั่งอ่ะก็คือต้องจองล่วงหน้า แล้วก็ราคาที่ประมาณเท่าไหร่นะพี่โกดเราดูกัน
จะไม่ได้
20-30 เหรียญต่อคนมั้งทุกคนใช้เวลาประมาณ 30 นาที เราอาจจะจองแล้วคือมีแต่ช่วงเช้าอ่ะ ช่วงกลางคืนคือไม่มีเต็มต้องรีบจองนะทุกคนถ้าจะมานั่งอ่ะ ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่โรงแรม
Venetian
เวเนเชียนโรงแรมนี้เขาก็มีจุดขายของเขา ก็คือไปพายเรือ
มีคลองอยู่ในโรงแรม
เท่านั้นแหละ เราจะพาทุกคนไปดูกัน คนแจวเรือกลับบ้านไปแล้ว
เพราะนี่คือกี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้คือ 4 ทุ่มครึ่งแล้ว อ๋อ นี่มีอยู่
มาแล้ว
มีอยู่คนนึง
นึกว่าเปิ้ลปิกบ้านกันหมดแล้ว
ขณะนี้นะทุกคนเป็นเวลาจะ 5 ทุ่มแล้ว
เรากำลังจะไปกินข้าวเย็นตอน 5 ทุ่ม
วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินกันที่ไหนคะพี่โก
Hell's Kitchen ของ Gordon Ramsay จ้า
เขามีเมนูชื่อดังคืออะไรคะพี่โก beef อะไรคะ
Beef Wellington จ้า
เย้ไปกินกัน เราอยู่ในร้านแล้ว ตอนนี้5 ทุ่มครึ่งทุกคนคือคนเยอะมาก คนแน่นร้าน อาหารของเขานะก็จะบอกเลยว่าราคาค่อนข้างสูง อาหารที่ถูกที่สุดก็คือซุปราคา 18 เหรียญ นอกนั้นคือค่อนข้างที่จะแพงมาก อย่าง signature ของเขาอะ beef Wellington ใช่ไหม 72 เหรียญ
โอ้
แพงมาก แต่เขามีอันนี้แบบเป็น signature prix fix menu ของเขา ก็คือมา 3 คอร์ส ก็มีแบบ appetizer มี beef Wellington ให้ด้วยนะ แล้วก็มีขนมหวาน ราคาอันนี้โอเค 95 เหรียญ แล้วถ้าอยากได้ wine pairing อ่ะ 60 เหรียญ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าอาหารของเขาจะรสชาติเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามากินกันที่ Hell's Kitchen นะทุกคน เฟิร์นมากินประมาณครั้งที่ 4 แล้ว แล้วทุกครั้งที่มากินเฟิร์นก็จะสั่งของเหมือนเดิมทุกครั้งเลย เริ่มจาก lobster risotto หอม truffle oil มากแล้วก็อย่างหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเค็มเพราะบางที่ทำเค็มมาก กุ้งเด้งดุงดุงดุงเลยในปากอ่ะ
คลุกพอดีอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยอร่อยอร่อย เมนูถัดมา ขออนุญาตนำมือช่วย ข้างในคือละลายในปากอ่ะกลิ่นกระทะเบาๆ รสชาติเค็มนิดๆ พระเอกของงานก็มาถึงแล้วจ้า อ่ะ มาเดี๋ยวเราเริ่มชิมกันเลย เนื้อเขาบอกว่าเป็น
Medium rare
ถูกต้อง ดีแต่ขอกินซอสหน่อย ซอสมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะ อร่อยเหมือนเดิม ให้ทายว่ามึงเท่าไหร่พี่โก
มื้อเนี้ยเจ็บหนักอยู่
250ได้ไหม
พี่ว่าค่อนไปทางสามด้วยซ้ำอ่ะทายถูกหรือทายผิด
ถ้าพี่โกทายผิด พี่โกเลี้ยง พี่โกบอกประมาณเท่าไหร่เกือบ 300เหมือนเราจะได้กินข้าวฟรีอีกแล้วทุกคน
300 เธอเห็นแล้วไงเธอถึงมาบอกว่าฉันต้องเลี้ยง
เฮ้ยไม่แพงอย่างที่คิดสักเท่าไหร่ โอเคทุกคน 205 เหรียญรวมทิปก็ประมาณ 250 พี่โกเลี้ยงค่ะ ตั้งแต่ทุกคน การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย กลับไปทำงานหาเงินดีกว่า 30 เหรียญหมดตัว หมดเลยค่ะได้คืนมา
เรือมา
45 เซนต์ เราสองคนอ่ะพักกันอยู่ที่โรงแรมบาเลจิโอทุกคน ซึ่งปอรู้สึกว่าโรงแรมเนี้ยมันอยู่แบบใจกลางเส้นเวกัสสตริป
อืม เออคือจะเดินไปซ้ายไปขวาคือมันใกล้
เนาะ ใช
ที่อื่น
่ แล้วก็พวกเราสองคนอ่ะทุกคนมานอนที่โรงแรมเนี้ยคือเรามานอนกันฟรี เพราะว่าเราอ่ะไปเล่นเกมมือถือก็แบบสะสมแต้ม
เออ แล้วก็แบบ เดี๋ยวก่อนอันนี้คือไม่ได้โฆษณาเว็บพนันนะ
เออไม่ใช่นะเราก็สะสมแต้มแล้วก็เอา เอาแต้มมาแลกเป็นที่พักฟรีแต่เราก็มีค่าใช้จ่ายทุกคนเราเสียค่ารีสอร์ทฟรีเนาะ
อ่าฮะ อือ ก็คือค่าใช้ส่วนกลางแหละค่าสระว่ายน้ำค่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือคืนละประมาณ51
ใช่
เดี๋ยวข้างหน้าจะพาไปดูเนี่ยคือมันเป็นเหมือนส่วนจัดแสดงนิทรรศการเหรอไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็คือของโรงแรมเบลาจิโอคือทุกคนอ่ะคือมาเวกัสก็จะต้องมาดูมาถ่ายรูปที่นี่
ใช่
ปีหนึ่งอ่ะเขาก็จะเปลี่ยน
เขาก็จะเปลี่ยนเนาะ 4-5 รอบได้เนาะพี่โกะเนาะ
มันจะแตกต่างไปไม่เคยซ้ำ
ส่วนตรงที่เขาจัดนิทรรศการตรงนี้ทุกคนมันอยู่ใกล้กับล็อบบี้โรงแรมซึ่งล็อบบี้โรงแรมอยู่ข้างหลังเฟิร์นนี่เองตรงนี้เปิดทุกวันทุกคน 24 ชั่วโมงแล้วที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเลย และตอนนี้เราอยู่กันที่จุดสุดท้ายที่สุดท้ายของลาสเวกัสทุกคนเรามากินข้าวกันที่ร้านนี้ค่ะ อาหารเช้าของเรา <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงทุกคนก็คือ 24 ชั่วโมงที่เราอยู่ในลาสเวกั
โอเค
ส
ปิดท้ายด้วยของกิน
จะบอกว่าเมื่อคืนเราก็นอนเกือบตี 3เนอะใช้ชีวิตแบบหนักหน่วงคือเอาให้คุ้มรีวิวของกินกันดีกว่า
อันนี้เขาว่าเป็น sticky bun แล้วก็ drink ของเราเช้านี้ของที่เป็นเอสเปรสโซ่มาร์ตินี่เป็นวอดก้าแล้วก็ใส่พวกแบบเอสเปรสโซ่
อ่ะชนค่ะ Cheers อ่ะจะมาชิม sticky bun ที่เป็น signature ของเขา เป็นว่ามันคือ cinnamon roll มันคือ cinnamon roll ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น sticky bun
<laughs>
ใช่เลย สำหรับเฟิร์นนะทุกคนเซตเนี้ย36 เหรียญอ่ะมันก็ไม่ได้แย่ถ้าถือกับเราได้บรรยากาศคือร้านสวยแล้วก็ข้างๆเป็นสระว่ายน้ำของโรงแรมบาเลจิโอแล้วก็ร้านอาหารเนี้ยมันอยู่ติดกับสวนสวยๆของโรงแรมบาเลจิโอเลยมันก็ไม่ได้แย่อย่างอาหารรสชาติอาหารรวมๆเฟิร์นให้8 เต็ม 10ละกันแต่บรรยากาศความสะดวกสบายความสวยงามของร้านอาหารอ่ะเฟิร์นให้10 เต็ม 10ก็คือโดยรวมก็คือผ่านนะเฟิร์นแนะนำให้มากินร้านนี้ร้านนี้ชื่อว่าอะไรคะพี่โก
ซาเดล ซาโดซาเดาซาเดาแล้วกัน
เราต้องออกจากเวกัสกันจริงๆแล้วทุกคนพี่โกถ้าสมมติว่ามีเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงในเวกัสพี่โกคิดว่าพอไหม
มันค่อนข้างเหนื่อยไปนิดนึงแบบว่าเพราะตารางมันจะแน่นมากก็เลย
อาจจะไม่พอนะมันอาจจะแน่นแล้วก็เหนื่อยมากอย่างที่พวกเราทำกันในคลิปนี้สำหรับเฟิร์นนะทุกคนถ้าใครมีเวลาแบบเยอะหน่อยแล้วก็มาเวกัสเป็นครั้งแรกเฟิร์นว่า3
เออ
วัน 2 คืน 4 วัน 3 คืน
อืม
กำลังดีเนาะยิ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์นะทุกคนมันมีปาร์ตี้
อืม Pool party ตอนกลางวัน หรือ clubbing ตอนกลางคืน
คืนใช่
ปาร์ตี้กันถึงตี 4อย่างเงี้ยเออซึ่งแบบว่าคือ
ถึงเช้า ใช่ มันมีโชว์ให้ดูด้วย
ใช่มีโชว์
คือจะบอกว่าลาสเวกัสมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยควรมาเลย
อืม
คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมช่อง Fernnzy Style นะคะ วันนี้ต้องไปแล้วทุกคนอย่าลืมเป็นฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นกับพี่โกะด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย